มาครบเลยทุกคนเลย มาครบเลยมาครบเลย มาครบเลย ชั่วโมงก็มาครบเลย
สบายดียามเช้านี่กะ ท้ายปีเก่าครับตอนปีใหม่กะ นี่ก็เฮาก็ตื่นแต่นอนนะนะหาตื่นนอนเฮาก็สินึ่งข้าวก่อนได้ นึ่งข้าวแล้วก็เฮาสิกะเก็บเฮาดงเฮาป่าได้บัดนี้กะ เอฟ ซี แต่ละคนก็เฮาอยู่ดีมีแรงความเจ็บบ่ได้ความไข้บ่มีเฮา สุขภาพเข้มแข็ง ท้ายปีเก่าครับตอนปีใหม่ก็เฮอร่ำเฮอรวยผู้หาเงินหาคำก็ผู้ไทย ไปท่องท่องท่องเที่ยวก็ เฮอตลอดปลอดภัยคู่คู่คน เอฟ ซี ของเฮานะ ข้าวมานึ่งนึ่งข้าวกันนะ เฮ้ยยามเช้าก็หนาว เฮานึ่งข้าวยากก็ไปนำหมู่ได้เฮาก็ นำหมู่ที่ว่า ชื่อนั่น ขาดตะแหว หมู่หมู่ถือแล้วมันขาดไป เขาโทรหาเฮาเมื่อคืนนี้ ไปนำหมู่แล้วนึ่งข้าวยากอะ มันก็สิพอบ่ม่วน ที่ว่า ขาดไปนะ ชื่อขาด อากาศยามเช้าก็ แสงแดดก็ทันนออันนี้ก็หกโมงเช้า เสียงนกก็ฮ้องแซวได้มื้อใด ไงอยู่สวนนะ นี่ข้าวก็สุกแล้วนะเราก็สิมาเท่ามันนี่นะ เฮ้ยหนาวๆยามเช้าๆนี่นะ ข้าวเขาก็นึกหลายเติมได้นี่นะ แต่เขายังเขากาเกมไปได้มันนี่แต่เขาก็ไม่ได้ปั้นเลยนะมันนี่เขาไปเลยได้ มันบ่มีแนวกินเด้เราต้องไป กินหน้า เรากาเกมไปได้มันนี่ แต่เขาก็ไม่ได้กินเขา ในห่อได้เขากัน มันมีธงเขาก็ต้อง ห่อสเปรย์ได้เขาเฮา ห่อเขาห่อเขาใหญ่ได้ ไปกินหน้าเขากัน คัด ซี แอล ได้เขานะ ทงก็ขาดเลย วันนี้ก็เกมไปได้ เราก็ขี่รถไปได้นี่ขี่รถจักรเรานี่ไปไม่นะ แต่บอนโมอยู่กับ ตาไห้เราก็ไปกับชีลักคุณได้ เราต้องขี่รถจักรไป ถ้าเราไปฮอดมันสายเด้เราขี่ รถ เราขี่รถไปนำทางกันแล้วไปได้กัน วันนี้เราก็มาฮอดบ่อน เทงผู้เจ้าเฮวนะนี่รถเราก็จอดไว้นี่ ก็ทีมงานเราก็สองคันได้มาเลย ทีมงานก็อยู่พู โอ้นะ คันนี้นะ
ฮะ
แต่มือละขาดนะ
หมูน่ะ
อืม
ขาดเมื่อวานมาชื่นนั้น
โอ้ ขาดวานไปซื้อนี่มันจะขึ้นหาแล้ว โอ้ไปพุ่นไหนผู้ อืม โอ้โห ของคนผ้าดิผู้ ดมไหม ผู้ ห้อยพุ่นแล้วบ่ ห้อยนะ มันนี่เราหาสอนนะสอนตับดงปลายพันนี่ แต่เขาป้านี่เมื่อวานนี่นะหมูนะ วันนี้เขาพามาหาตามดงนี้ ดงกระดงปลายพัน มันได้สามมือแล้ว ก็มาเขานำอะไรนะ นี่กันยิ่งขึ้นนี่มันทอช้อนหาแล้วมากันแต่ฟังกระเสียงมันเห่า ตัวพื้นละ มาไรละ
มึงทึกมา
บ่บ่ยิงแล้ว
เห็นไปใช่ไหมแถวเนี้ย
บ่ยากก็ยากเลยดี
นั่นไง
มาไล่ขึ้นแล้วจะไว้จะยิงรถ เขามาก็มาทึกนะแล้วปองตึกยาก
โน้ตัวนี้ตัวนั้นก็จะเจ็บตัวนั้นนะ มันแล้วไปนั่ไปตัวนี้ก่อนไปเบิ่งตัวนั้นยิงนะ กระทือตัวนั้นนะ
ว่าจี้ก่อนหน่อยกินข้าวก่อน
เล่นไปแล้วชึ่งหันฟันไฟ พอยิงแม่ โอ้ เออมามันไล่ปีฟ้าเด้มันต่อชูมาไว้หมูยามนี่นะ
โอ้ยซ้ำนี้เป็นมาลายใช่ไหมนะ
เออ
มาดอนนึกว่ามึง อันนี้มันมีผู้พาเฮ็ดเนาะ
อืม
มามันก็จ้องแล้วมาดอนมันดูดกลับเลยมันหมอนกินอยู่แล้ว
ดูกลับไปเลย แล้วน้ำดงนี่เอายังแค่พูมาแล้วดง
มือตัวยิงก็ตึกเลยเห็นตัว แย่ก็คือแรดลิงมีแต่คอยคอยกับห้องมาในตายรถเหรอ ที่ชามพริกเพื่อจะหอดหมู
อ่าก็ หมาบ้านไรลูกเตอร์สุดไรพลัด
โยมเกลียวเกลียวไป
ขึ้นเนินไล่ขึ้น
มันเมยเลยนะ
โอ้
เนินอีก
ต่อชูนี่เลย
ได้หมอนะมาทันโอ้ย เจ้ารถหมอนาก่อนเห็นมูเด้หมอนิบรถ
หมูทุเฮวน่ะบ่แม่น
มาดอน บ่
โมเมนต์ตัวใหม่
ทำไม
ตัวนั้นก็เลือดยายไปตัวนั้นนะ
ตัวยิงบ่
โอ้แล้วหมูแต่มันงอได้มันงอแล้วมันนี่นะ
ต่อดอน
มันครบมุมเข้ามาเป็นยอดมัน
เอองูไปได้นะ
เป็นพานนี่ก็ แต่เฮาที่จะชอบเท่านั้นเลย
โชปลายเว้ยช่องโชคบอก
เชาะไป
โชปลายเนาะ
เชาะทองโหมันเท่านั้นแหละ
สองชอบเราจะโหนะ
อืม เชาะไป
ยังนะขอเทศไหมเว้ย
โอ้ย
เบิก
เชาะไป มันเชาะโหมันได้ เชาะกระโปงไปนี่
สปายหมูยำนึงไม่ตุ้ยได้
ป่ะ
บ่หดมันก็
หมูทูเฮวเขาเนาะ
โชปลายหมูอะ
กองเนาะ
ฮะ
หมูทูเฮวเขาเนาะ
เออ
พี่พี่มอง
พี่ร้อนเดี๋ยวนี้เถอะ
มองกับโพนอยู่
มือหมูเพ่งมันกับพี่
และดำคืนนี้ได้
โอ้ยามนั้นถ้าเอาอะไรช่วยนะยามผลนะยามนี้มันช่วยเมยเลย
ชูแม่แลหมอ
พุดดึงป้าได้
ครบตา
อืม
มา
เออ มาทั้งหมอนี่ยิ่งบ่ได้หมอคอแต่หมูโยกหมอเฮาก็รถมาดอนลิบโลด
อืม
จ้อง
ถึงงานแล้วก็ หาไปก่อน ช่องตู้ มันยิงตัว ตังบิดตัวนี้นะ ปองนี้นะมันยิง นี่เขามานำเบิ่งนะ นำห้อยมัน เบิ่งเลิศเบิ่งบ่ให้เลิศเท่ากับพาเดลมาทางไพ่ ดังไพ่ปะนี่
บาทนี่ตอนนั้น เอาตีมันบ่
เจ๊สั่งต้องฟ้องเลยมันบ่ง่ายด้วยเนาะมันจะมี คนในกันหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เก้าเก้าพูด
หมูกับปลานะ
เก้าบอก
จีจีคือวังน้ำไม่โลน วังน้ำกัน
โอ้โห
มีผลนะมีผลเนาะอันนี้นะ
เชื่อบัดนี้ อ้างเชื่อพึ่งอ้างพุ่นบ่
เขาก็จี้ได้แบบนี้ ทำบริจี้เขาเบิ่งเขา
ทัดนี่ทัดนี่นะ
โอ้บ่กินผลพ้าก็มีเนาะสบาย
เข้ามานี่ขึ้นกว่า
แล้วก็มาช่วยนี่นะกินหมูเขากัน ทางนี้ก็เราไม่ห้อยนะ
จำได้หนึ่ง สามเท่า เป็นแห้งเท่ามันนี่ก็
ของไอ้เวิร์นนะ
เวิร์น
สันของคน
เออ
ถึงเลยมึง
ฉันฉันน้ำ
กันเลยได้เลย
เอาจะทำนี่โอ้เนาะ
ขึ้นเดินทางนั้นเขาลงเนาะ แต่ก็แน่มึงรู้บุญบ่ลืม โอ้ย บ่นั่นกับมันแล้วใช่ไหมสามสามนี่ มันล้มมุมคบมาเลยกะไม่ไม่ยิงนี่ หมอโนยิงไม่ยิงมันมึงเลยมันมาขึ้น
เนาะ
หมอหมูยังหันอยู่อยู่ลุกอยู่นะ
มาออมาแล้วโดเชมาโดชนะตัวนี้ ก็เบิ่งเบิ่งโดเชมาเลี้ยงมา
มันชุดมัน หาเดือดแรงคือตรงไม้แบบเป็นน้ำ
ไปจังฮะ
บ้าซอนหมูชีไก่คอนี่ตัวนี้เดาะตั้งแต่วันเลย ตกนี่มันแล้วเดี๋ยวใช่ได้ลุกมา
มาตู้พี่แน่ ขากับโหนะ
เยอะเธอนั่น บ้าเช้านี่ชอบเทงฮะ นั่นคือคู่นี่เนาะน้ำหมูที่ชอบมันผม บลายมันอื่นผม
หอยนี่มันก็
หัวตัวนั้นบ่
ใจเบ้อกว่า
โยยันมันมีมีมัน
เบ้อ
เนาะมันไปเด้อ
มันปนเดียวมันยังเป็นนะ
บ่ ก็ต้องมีนั่น
เฮาได้หัวกับขามันเขาคือหัวขาเขาได้
ใจได้
สันอีก <laughs> ก็โปะบ่ได้มันนี้ <laughs> ได้หัวขา
เขา
เขาเออเลย
ก็เลยกับของโตมันเถอะลุกได้ไป
<laughs> ลุกเฮาแล้ววะ
เบ้อลุกหมู่ประมาณ
แต่ยังยิ่งไม่ได้สำคัญมัน
อืม
นุ่มขวางมันมันยาก ถึงอันมันชอบได้แต่หมู
ทำหมดตัวเมือมันกอง
ฮะ
ฮอตบอลโตนะ
เออคำแต่ไหน
แล้วแล้วแล้วเราเมื่อบ้าน
ยังมันชอบกลายพันธุ์มาอยู่
มานะ
ชิ้นหมู
ว่างซ้ำ
เออเมื่อบ้านพอ
เออ
หยามันบึ้ง เอา
ดู
บอกอะไรกันเนาะ
หายทวนนี่
เอาตีนไปไหนเอา
ได้
ไปตัดเลย
ไปทิ้งไหน
ต้องอ่านของเพื่อนของตัว
ไว้พี่นะให้เขาลงมาเฮาได้ครับบ่เวิร์ดนะ
ปันที่เสื้อได้จะได้
อยู่จะได้เลย
ได้จะเอานะ
เมื่อไหร่
เอาแล้วอันนึง เอาละหนึ่งยาแล้ว แบกมือนะ
ปิ้งแล้วไม่จะกินข้าวนะ
เออพี่นะ
ปิ้งไม่ได้
เดี๋ยวเราบอกดูเลย
บึก
เออไปแล้ว พักเลยซอยแล้วซอยเป็นนิ่มนิ่มนี่เลย
ปิ้งรถเกิม
ปิ้งก็ได้ ปิ้งปิ้งก็ได้
ปิ้งให้หมาลักกินไปจักมาทำมันได้ยังอยู่เนาะ ตัวไผ่กันยังกินอยู่ว่าเนาะเฮ้ย
บอก มาลาโตมันมาตัวเดียวแล้ว
กินมาแล้วนะ
ทำได้ไหมเนาะ
จะมา
ได้บ่
มาเป็นไม่ยาก
ทำได้ละกินมานะเนาะ
เยอะ มาเฮางงงไป แล้วก็มอง เออมันได้บ่เฮ้ยก็บ่ได้กินได้หมาเลย ไปเถอะลายอยู่เออแค่นี้ใหญ่เด้ ลืมได้
ได้ด้วยคุณอยู่ไหวนะแค่นี้คนในซอยเดียวแน่ ผมก้องมานั่นถ้าเต้งยิงก่อนอีก
แต่ยอมไป พื้นมาอะไรหมู
แล้วแลนโค้งถึงแลนโค้ง
น้ำความน้อย
คือคือป้อง
บ่ได้บ่ได้เล่นละแล้วพังจริงมันเฮาแล้วก็มันต่อแล้ว
แค่อะไรเปียกับแค่น่ะงงงงตัวพัดแล้วปุ่มไปปโลใช่หมูยิงแล้วก็ปืนตุ่มปุ๊นี่เลย แล้วไปปืนเนี่ยหรือปืนลงในหมูพูนหมูเฮ้ยตายเลยเออ
มันเมยพอแห้งนะเนาะ
เอออาปะงาบงาบงาบหมูโปรโลด
ลูกปืนก็เมยนำ
มันจะปีนเป็นเลยเหมยล่ะ
ยาลูกปืน
ลูกปืนเดี๋ยวมีไม้แล้วโตไปตั้งใจเลยมันก็เจอ ลูกปืนก็ลงแล้วเตอตีนเนี่ยเลย หมูแล่นไปแล้วเบิ่งลูกปืนเอาโกหนักลูกปืนลงนี่ผู้หมูอยู่ผู้มันอยู่ฮอดลูกปืนหมูอยู่
แบบมันหมูไล่โค้งมาเฉย
เออกันเฮาอยู่ยืนอยู่เออแม่น การมา
มา
เรียบแลนไล่ถึงยอมหมดเลย ยิงบ่ถึง
ถ้าถึงพ้นไปจะพัดนี่ เนี่ยอยู่ห่างๆกันเถอะได้ยินทุกคนนี่อยู่ต่างจังหวัด
แล้วสี่ห้างแล้ว จะเจอผม
บ่ได้จะอยู่อยู่กับกองมันแหละเฮานี่มีคนไหน
อันนี้บัด มาเฮ้าไปถึงว่ามันเหมาะกองกระชะพี่มันอันนั้นแล้วมันแล่นจะกองกระชะมันบอกกับขืนพี่ ถึงอ่านไปรัดด่านเมนพุ่น เยี่ยมเราทำมันนั่น
มันอ๋อตอนแต่ ฮะ
มันว่าเม่นบ่ดีนี่นะ
เออมันวิทย์เนาะเชียงมาเฮ้ามันวิทย์เนาะเมนแต่อยู่เตอร์พุ่นนี้เออตัวทางนั้นแต่อยู่เครือกับทางเมนช่ำ แต่แล่นขึ้นมา ฮอดเพลงมาเลยฉุกกว่าเว้นแต่ว่านี่เชียว บ้าไปแล้วมันออกปากกระชะนะถึงเพลงนั้นนึง ถึงแล่นมาช่วงนึงแล้ว เชียงมาเฮ้าเตอร์แบบ
บ้านกับบ่เกี่ยวนะ
ลิ้วรู้แล้ว
ขั้นเฉยมันเนี่ยโอ้ เม่นฟ้าเต็งนะ
แล่นชม
ที่เฮ็ดรับประกันแล้วบ่ย่านฟ้านะ
เกนเลยเกนวานนี่บอ
อันเขาชุบนั่นเช่าไหม
โอ้ย พันนี่เรื่องพันนี่พันกินโนดไปเอาขึ้นก็ผ่านนะมันมัน
เออบ่เต็งบ่ย่านเนาะอันเต็งเฮ็ด บ่ย่านเนาะอันบ้านนะ ย่านแต่มันคมทบนะ
เข้าไปเข้า
ไม่เขาของกันแก้วก็ไม่
เจ้าแก่เลยกูตึ๊บถก
ปิ้งเลย เออมันแก้วก็หลายเติบนะ
โอ้
มันจำเยอะ
มันมีพอได้ชุบได้คนที่นี่มาเห็นกินแล้วนะ
หักมาปิ้งชิ้นนะ
นั่นแหละแต่ว่าไปยืนห้อยฉลานอยู่ก่อนมันนี่
ดิบก็ยังขึ้นกัด
แล้วยังเหลืออยู่ในนี้กินเลย
มีแล้วจะ หย่องกบมันนะ
มันม้วนเลย
จอบอยู่คู่มือ
ไหมนี่
ใช่ไหม มันหุ่งยาวๆเนี่ยมันหุ่งขายตลาด
แฮมคือแฮมหมูนี่
ขึ้นมีเงาแปลกๆ
เบิกงานเดียวเด้อ
เดี๋ยวมาจอบมึงก่อนไปกิน
ซีนก็มาปิ้งทำสุกเอามากินนะ
ไม่เขารู้เหรอ
เข้ากัน
อืม
เนี่ย มาพโปก่อน
บ่มีจะไปซื้อบ่
ค่อยจะเสียบผักหอมเดี๋ยวก่อน
อืม
โบไปเถอะบ่
บอก
เติมกองมาเนี่ย
จะบ่หอมใช่ไหม
จะท้องหอมได้ กินได้แล้วบักหอม ตะโปไปเชื่อ
หมอบ่จักขึ้นพักโบขึ้นพักหอมว่ะเนี่ย
มาเด้อทุกคนกินข้าวกัน ข้าวชิ้นหมู มาครับมัน
มันกำเช่นยาวมึงเนาะ มึงบริพักเดี๋ยวมันมึงเชื่อแล้วพักเลยมึงก็ ทุกเบอร์ผ้าก็ไม่เสียงมัน ทุกห้องไม่ โอ้แต่เครื่องครบได้
เพิ่นก็รู้ว่า
ยมเดี๋ยวหัวหน้าหาตา
บักหนัง
แมวนี่
บ้า
แมว
แล้วละ แล้วลำไหนมา
หน้ามึง
เพื่อยึดหน่อย
ปีชำลา
แมวชุมต้นกันน่ะ
ลากลาก
แต่ว่ามากองอะไร อะไรหมูมา
พอแล้วนะ
นี่นะ
นี่นะ เป็นถึงมันร้านไปอยู่
อืม บักจะกินมันนั้น หมูตัวเลือดพดเอา
อืม
หยิบไม่ได้เลย
ครับ
ได้คือ แต่ได้มัน
เจ้าตัวบอกคิดดูคน
เนี่ยมันนี่ถึงท่านตั้มไม่ใช่เหรอ ที่มาตะให้กับมัวปะปะปะ
แต่ของมา เจ้าครับ
มือเดิมคือดิบเฉย เออ ผักมันอยู่ครบนะ แต่ไกลก็ไฟหน้าเดือก
ไก่
โอ้
แต่ก็ได้กินเถอะเขาเพิ่งละไก่มาเท่านั้น
คือหลังจ้ะจองโซ่
เอาเลย
อะไรนี่บอก
น่ากินพร้อมเดี๋ยวมือจะไป
เก่ง หมอการไก่ ไปนะ ไปเบิ่งงูถึงยิงก็ไปให้ไก่
เห็น
ไก่หมกไก่ไก่
ห้อยมันคือความ
ไก่เดี๋ยว ยิงหมู
ใกล้น้อยแต่ยิ่งความเพียงอก
ที่ถามเลือกขึ้นเลยยิงเรื่อง
โดนให้ผลหาโดนแหทัน
มือหลัง
หอยมัน
อ้าวก็
ไกลเลย
ท่านน่ะตัวยิง ให้พอหาเนาะ
ง้างเลยอย่างที่มันขาดนะ
เห็นมันลงเหยียบดอนโบกหมู
ง้างมันซื้อไปมัน มันก็ร้อนเนาะอย่างมันจ้องขาดล่ะ เป็นโห เออ นั่นก็ ไปช้อนหาก็ได้ใช่ดอกมาเออเพ่เพ่แต่นี่มูเพ่ก็แล้ว ก็ตุกใช่
ก็กินไก่แล้ว เห็นไหม
เพื่อได้ใช่
ได้เลยนะ
ได้เลยเลย
เขากินเลยได้ไก่เลย แต่กินข้าวตัวนึงปีนี้
พอหน่ากินเต็มที่นึงก่อนนั่นถึง
ข้าวมาเขาชี้เขาเก็บ
เสียเนี่ยจัง
ไปเดี๋ยวกินข้าว
ไก่ไก่ไม่มาก
ไม่พอ
ได้กับเช่ยังติ๊กสองคนตุมาตัวนึง
อืม บุ้งเลย
อืม
ปั่นซีนหอยได้ ปั่นซีนกับหอยแต่ละหอย
การ
ฉันหาม
หอยแล้วก็ ปั่นเพื่อจะได้ตัวเลือกก็เลือกเอาได้ โอ้
โอ้ยจื้อเอาเลย นั่งอยู่หันก็ไล่เล้าจากชามเธอสี่เธอเล้าไปแล้วมา
แล้วสามเธอสี่เธอนั่นก็มันติดปะแล้ว ถ้าลืมก็เห็นแล้วได้ไปเจอจะปะติดปะได้ก็
โอ้ยก็ย่างไปไปไกลเพราะเด้มาเอานี่
แต่ก็งึดเลยเนาะ แฮถึงมีเต็ง
ทั้งว่าซีนก็คือจะแล้วแหละ
มันแม่นเฮ็ดปีนี้มันก็ตื้อก็แชร์แฮหมอนั่นทำตื้อเหรอยันหมอเนาะตื้อแชร์แฮเต็ง
เออ
มันคิดโต๊ะหญ้าก็มันหญ้าก็หญ้าแค่แต่แต่พี่นาเลยแต่
กระเถินเนาะเนี่ย
มันก็เถิด
เนี่ยกระมุง
หญ้ากระมู
บ่คือแฮนะคู่เฉยบ่ยาก
อืมแฮนี่พูด
มันคนละยี่ห้อ
ถึงใช้ยาง
มีเก่าเพื่อมันเอาท่าอำลังโม่
นี่กระบุงกระบาบนี่
เพลง ไม่เช้าเห็นมันตามชีนมาชก
ไม่บาดมือละ
ยังจะคนนี่
มันไว้
มีตังบุ้งเนาะ เอาเอานะเชื่อว่าพุงทองค่อยนะ
นี่
เออ
ตับปอดมันก็ได้เฮ้ยเออติดไส้มัน
รวมตายกล่องหักหมูหมูนั่น แม่นแท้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 ฮอดรถวัดจูงรถนี่บ่
เนาะเอารถเดี๋ยวจูงรถเขามาลัดเอา
เออ
โอ้คำรัดอ่ะบ่
อืมหมูมันลายลึกนึงมื้อนี้แน่นอน
โอ้
โอ้
หมูใหญ่
หมูใหญ่อยากวันกัน หักให้
อ่ะทั้งซีกะ เอาเพื่อเอามันกันแล้วได้ มันนี่กะเทื่อมื้อนี้เข้ามานนะ หากินมื้อนี้กะ แต่เฮาก็มายาม น้ำหมูถือแหวแต่บ่ได้หนูถือแหวน่ะบ่พบพบตัวใหม่อีได้ตัวใหม่ เฮาก็ได้โหมันได้กับขามันก็เฮอ <laughs> อ่ะเฉพาะคลิปนี้ขอมกขอบใจที่ติดตามรับชม คลิปหน้าพบกันใหม่นะ